เมื่อก่อนห่างเหินกันแฟนๆใจฟูหลังเห็นอ้ำกับเธอคนนี้กลับมาสนิทเหมือนเดิม ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานวิวาห์สุดยิ่งใหญ่ของสาวเมพิชญ์นาฏกับไฮโซหนุ่มอย่างหนุ่มบิ๊ก ซึ่งงานนี้เรียกได้เลยว่ารวมเหล่าซุปตาระดับแถวหน้าของวงการบันเทิง ตบเท้าเข้าร่วมงานคับคั่ง และแน่นอนว่างานนี้จะต้องมีสาวอ้ำพัชราภาไชยเชื้อ และสาวเจนนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายคนได้เห็นโมเมนต์สุดน่ารักของสองสาว อย่างสาวอ้ำและสาวเจนนี่ด้วย หลังจากที่ทั้งสองเจอกันปุ๊บ ด้วยความที่คิดถึงกันมาก เจนนี่ที่คลั่งรักอ้ำมาก ได้โผล่เข้ากอดและหอมแก้มฟอดใหญ่ หอมแบบรัวๆด้วยความคิดถึง ในคลิปนี้หลังจากที่ถูกเผยแพร่ออกไป มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ น่ารักทั้งคู่ค่ะ น่ารัก แก้มช้ำและน้องเจนนี่ สนิทกันนานแล้ว แต่เคยห่างเหินกันไปสักพักหนึ่ง มิตรภาพที่น่ารัก น่ารัก เมื่อก่อนไม่เห็นสนิทกัน แต่อยู่ดีๆก็ห่างเหิน และเห็นคลิปนี้ดีใจสุดๆอะ และอีกมากมาย โดยต้องบอกเลยว่าเวลาสาวเจนนี่ แสดงความรักกับใครก็ดูจริงจัง รักจริงอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เหมือนครั้งนี้ก็จูจุ๊บสาวอ้ำแทบจะแก้มบีไปแล้วนั่นเอง ความสวยความสวยปะทะกันแบบนี้เป็นมิตรภาพที่ดีมากๆเลยค่ะ ถือว่างานของสาวเมย์และไฮโซบิ๊กเป็นอีกหนึ่งงานที่ทำให้คนบันเทิงมากมายกลับมาเจอกันและแสดงความรักกันแบบนี้ มีความสุขแทนสาวเมย์จริงๆค่ะ น่าจะ complete มากๆที่ทำให้ทุกคนได้มีความสุขกับงาน และถือว่าเป็นอีกหนึ่งความทรงจำดีๆของทุกคนอีกด้วย ขอขอบคุณ สาวเจนนี่ สาวอ้ำ และสาวเมย์พิชญ์นาฏ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า